นี่คือ วาย แซด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฝาแฝดนะครับผม
It's Mixlr on the beat.
วาย แซด สอง คันนี้ก็เตรียมตัวให้เจ้าของจากชลบุรีมารับตัวกลับบ้านนะครับผม พร้อมใส่ของแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ของแต่งก็ใส่เหมือนกันทั้งสองคันนะครับผม สำหรับรถสองจังหวะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรานำเข้ามาทั้งหมดประมาณเกือบสิบคันได้นะครับผม ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ประมาณ สองแสน กลางๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับตัวสองจังหวะแต่เป็น สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผม สำหรับ สองจังหวะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ก็ยังใช้พื้นฐานเดิมของปี สองพันยี่สิบ อยู่นะครับ ก็มีเพิ่มเข้ามาเป็นชุดสีใหม่นะครับ เป็นสีน้ำเงินล้วน ให้ดูสวยขึ้นและน่าขี่กว่าเดิมนะครับ สองคันนี้เป็นตัวแข่งโมโตนะครับ ก็คือเอาไว้โดดในสนามอย่างเดียวนะครับผม ไม่ใช่ตัว Enduro นะครับ ถ้าตัว Enduro เนี่ยสังเกตง่ายๆจะมีขาตั้งติดรถมานะครับ สเปคและข้อมูลพื้นฐานก็เครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ สตาร์ทเท้า เกียร์หกสปีด โช้คหน้าโช้คหลัง เค วาย บี น้ำหนักรถอยู่ที่ เก้าสิบ กว่ากิโล ถือว่าเบามากนะครับ แถมเครื่องยนต์ก็แรงมากนะครับ เป็นที่มาของคำว่าวาล์วเปิดโลกเปลี่ยน feel ในการขี่สองจังหวะนะครับ มันจะต่างจากรถสี่จังหวะอย่างสิ้นเชิงนะครับ ท่านใดที่ได้ลองมากับตัวแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ต่อไปก็ได้เวลามาดูของแต่งกันแล้วนะครับว่าใส่อะไรเพิ่มไปบ้างนะครับ มาดูอันดับแรกกันเลย ก็จะเป็นการ์ดดิสหน้าของ a s b i t นะครับ ตัวนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับทั้งสองคัน สีน้ำเงินขาวนะครับ ราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นการ์ดเฟรมนะครับ ก็จะเป็นของ a s b i t เหมือนเดิมนะครับ ราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีคันเกียร์ของเซต้า ตัวนี้ราคาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท พักเท้าแต่งเซต้าสีน้ำเงินสวยๆนะครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณ สามพัน บาทนะครับผม ชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวประคองโซ่นะครับของเซต้าเหมือนกัน ตัวนี้ก็สามารถใส่ร่วมกับตัว วาย แซด สี่จังหวะได้นะครับ ราคาประมาณ สองพัน บาทนะครับผม ดูกันต่อครับยังไม่หมด ด้านหน้านะครับก็จะมีมือเบรกมือคลัตช์ของเซต้านะครับ คู่นี้ก็ราคาประมาณ สี่พัน บาทนะครับ สามารถใส่กับตัวสี่จังหวะได้นะครับผม และชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นตัวปล่อยลมหัวโช้คของ Motion Pro นะครับ การใช้งานก็เพียงกดปุ่มด้านบน ให้ลมมันคายออกมานะครับ เพื่อคลายแรงดันในกระบอกโช้ค ช่วยลดปัญหาซีลโช้ครั่วซีลโช้คแตกได้นะครับผม และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ไปฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งนะครับผม